น่ากินค่ะเพื่อนๆ น่ากินมากค่ะเพื่อนๆแต่ดูน่าจะหวานมาก อันนี้คือหมี่คลุก เก่งมากเลยครับ น่ารักค่ะ น่ากินทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นกุยช่ายทอดค่ะทอดกรอบๆค่ะ มีทั้งทอด น่ากินมากค่ะมะพร้าวอ่อนดูดิ มันคืออะไร
กุ้งเบคอนปูอัดเบคอนสาหร่ายเบคอนแฮมเบคอนชีสเบคอน original เบคอน original
น่ากินทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นกุยช่ายทอดค่ะทอดกรอบๆค่ะ มีทั้งทอดอันนี้ของชอบเลยค่ะ3 ตัว 100 <laughs> นกทอดค่ะเพื่อนๆ
กุ้งเบคอนปูอัดเบคอนสาหร่ายเบคอนแฮมเบคอนชีสเบคอน original เบคอน original
เยอะมากค่ะอันนี้มีไก่ทอดค่ะชิ้นละ10 บาทไม่แพงนะคะ น่ากินมากเลย ในงานมีทุกอย่างเลยค่ะ ดูกุ้งตัวใหญ่ อันนี้ของชอบเลยค่ะ3 ตัว 100 <laughs> นกทอดค่ะเพื่อนๆ
เบคอนไข่นะพี่เบคอนไข่
ชอบกินมากค่ะแต่วันนี้อิ่มแล้วค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วค่ะอิ่มแล้ว เดินเดินให้อาหารย่อยก่อนอันนี้ก็ไก่ทอดค่ะ ราดซอสค่ะ เห็นไหมคะ พิซซ่าญี่ปุ่น น่ากินค่ะ
กุ้งเบคอนปูอัดเบคอนสาหร่ายเบคอนแฮมเบคอนชีสเบคอน original เบคอน original
งานสวยๆเสื้อผ้าก็สวยๆน่าเดินมากเลย อันนี้คืออะไรพิซซ่าญี่ปุ่น น่ากินค่ะเพื่อนๆรักค่ะ <laughs> ของกินเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห น่ากินมากค่ะ ดูมะม่วงค่ะลูกใหญ่ๆ
เล็ก60ปังใหญ่100เดียวจ้า
น่ากินมาก
ไม่ผมนะพี่เล็ก60
น่ากินค่ะเพื่อนๆของกินเยอะเลยค่ะ
เล็ก60ปังใหญ่100เดียวจ้า
น่ากินมาก
ไม่ผมนะพี่เล็ก60
น่ากินค่ะเพื่อนๆของกินเยอะเลยค่ะ
เล็ก60ปังใหญ่100เดียวจ้า
น่ากินมาก
ไม่ผมนะพี่เล็ก60
น่ากินค่ะเพื่อนๆของกินเยอะเลยค่ะทั้งไม่ทอดค่ะ คนค่ะ นี่ขนาดยังไม่มืดนะคะคนเดินเต็มเลยค่ะ เก่งมากเลยครับ น่ารักค่ะ เห็นไหมคะ พิซซ่าญี่ปุ่น น่ากินค่ะ
ค่าใจ
แซลมอนด้วยค่ะ
ร้อยเดียวแต่พี่รับไหมครับแซลมอนกุ้งแซลมอนทูน่าร้อยเดียวนะพี่นะ
น่ากินค่ะน่ากิน น่ากินมากค่ะมะพร้าวอ่อนดูดิ มันคืออะไร
พูดไปคือไม่กล้ากิน
น่ากินมากค่ะเพื่อนๆแต่ดูน่าจะหวานมาก อันนี้คือหมี่คลุกอะไรคะ ปาปริก้า วิงแซ่บ อันนี้หม้อแกงค่ะ ของกินเยอะแยะเลย
ค่าใจ
แซลมอนด้วยค่ะ
ร้อยเดียวแต่พี่รับไหมครับแซลมอนกุ้งแซลมอนทูน่าร้อยเดียวนะพี่นะ
น่ากินค่ะน่ากิน นี่ขนาดยังไม่มืดนะคะคนเดินเต็มเลยค่ะ
เบคอนไข่นะพี่เบคอนไข่
ค่าใจ
แซลมอนด้วยค่ะ
ร้อยเดียวแต่พี่รับไหมครับแซลมอนกุ้งแซลมอนทูน่าร้อยเดียวนะพี่นะ
น่ากินค่ะน่ากินค่ะมีคุกไก่ฉีก น่ากินค่ะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นลูกชิ้นค่ะเยอะแยะเลย
บุฟเฟ่ผักเลยนะครับ
ค่ะ นี่ขนาดยังไม่มืดนะคะคนเดินเต็มเลยค่ะ
ที่เราเอาไว้ใส่ทำงาน
ข้าวเหนียวสังขยาหน้ากุ้งหน้าปลาค่ะ เพื่อนๆค่ะของกินเยอะแยะเลยค่ะ น่ากินมากค่ะมะพร้าวอ่อนดูดิ มันคืออะไร ใหญ่ค่ะเพื่อนๆ น่ากินมากเลยอ่ะ น่ากินทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นกุยช่ายทอดค่ะทอดกรอบๆค่ะ มีทั้งทอด น่ากินมากค่ะมะพร้าวอ่อนดูดิ มันคืออะไร อันนี้ของครัวคุณต๋อยนะคะมาจากครัวคุณต๋อย งานสวยๆเสื้อผ้าก็สวยๆน่าเดินมากเลย อันนี้คืออะไรพิซซ่าญี่ปุ่น น่ากินค่ะเพื่อนๆ น่ากินทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นกุยช่ายทอดค่ะทอดกรอบๆค่ะ มีทั้งทอด
จ้า เบคอนไข่นะพี่เบคอนไข่
อันนี้ของชอบเลยค่ะ3 ตัว 100 <laughs> นกทอดค่ะเพื่อนๆอันนี้ของชอบเลยค่ะ3 ตัว 100 <laughs> นกทอดค่ะเพื่อนๆ
แบบที่เราเอาไว้ใส่ทำงาน
อันเหนียวสังขยาหน้ากุ้งหน้าปลาค่ะ เพื่อนๆค่ะของกินเยอะแยะเลยค่ะ น่ากินมากค่ะเพื่อนๆแต่ดูน่าจะหวานมาก อันนี้คือหมี่คุกใหญ่ค่ะเพื่อนๆ น่ากินมากเลยอ่ะ น่ากินทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นกุยช่ายทอดค่ะทอดกรอบๆค่ะ มีทั้งทอด ดูมะม่วงค่ะลูกใหญ่ๆ นี่ก็อร่อยหอมหอม ไส้ทะลักเลยค่ะ น่ากินมากค่ะเพื่อนๆแต่ดูน่าจะหวานมาก อันนี้คือหมี่คุก
เป็นของฝากจากอุบล
แซลมอนด้วยค่ะ
ร้อยเดียวแต่พี่รับไหมครับแซลมอนกุ้งแซลมอนทูน่าร้อยเดียวนะพี่นะ
น่ากินค่ะน่ากิน
ค่าใจ
แซลมอนด้วยค่ะ
ร้อยเดียวแต่พี่รับไหมครับแซลมอนกุ้งแซลมอนทูน่าร้อยเดียวนะพี่นะ
น่ากินค่ะน่ากินเดี๋ยวเดินดูต่อกันเดี๋ยวค่อยมาดู กับของกินเยอะค่ะเลือกไม่ถูกอันนี้ก็น่ากินค่ะ บลูเลมอน น่าชอบกินมากค่ะแต่วันนี้อิ่มแล้วค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วค่ะอิ่มแล้ว เดินเดินให้อาหารย่อยก่อนอันนี้ก็ไก่ทอดค่ะ ราดซอสค่ะพี่ น่ากินทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นกุยช่ายทอดค่ะ ทอดกรอบๆค่ะ มีทั้งข้าวอะไรทอด ปาปริก้า วิงแซ่บ อันนี้หม้อแกงค่ะ ของกินเยอะแยะเลยอันนี้ของชอบเลยค่ะ3 ตัว 100 <laughs> นกทอดค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ พิซซ่าญี่ปุ่น น่ากินค่ะ อะไรทอด ปาปริก้า วิงแซ่บ อันนี้หม้อแกงค่ะ ของกินเยอะแยะทอดทั้งไม่ทอดค่ะ